มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กฎหมายเลข เก้าสิบเก้า
บริษัท อเล็กซิส วัง ไทยแลนด์ จำกัด บริษัทผู้นำเข้าและเจ้าของลิขสิทธิ์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและอาหารเสริมคุณภาพ จากประเทศเกาหลีใต้ภายใต้แบรนด์ อเล็กซิสโซ โดยคุณวีรวิทย์ชัยคณาพิบูลประธานผู้บริหาร กลุ่มบริษัทในเครือ อเล็กซิส วังกรุ๊ป และคุณวิชุดาชุ่มมณีกูล กรรมการผู้จัดการบริษัท อเล็กซิส วัง ไทยแลนด์ จำกัด ได้รับเกียรติจากทางสมาพันธ์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านความงามมืออาชีพประเทศเกาหลีใต้ สำนักงานประจำประเทศไทย K-Beauty Thailand ได้เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติ World Class Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขาต่างๆ ทั้ง สี่ สาขาได้แก่ The Best of International Inspiration Product Owner สาขา The Best of International Chief Executive Officer สาขา The Best of International Marketing Strategy Business และสาขา The Best of International Inspirationalist ด้วย
ยุ้ยนะคะ ซี อี โอ บริษัท อเล็กซิส หวัง ไทยแลนด์นะคะ มีความ เอ่อ ยินดีนะคะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจนะที่ เอ่อ พวกเรานะคะ ชาว อเล็กซิส นะ ได้รับนะคะ รางวัลเกียรติยศนะ เป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานนะของพวกเรานะคะ บริษัท อเล็กซิส หวัง ไทยแลนด์นะคะ ที่เป็นบริษัทที่เป็น เอ่อ มีหุ้นส่วนนะคะ โรงงานการผลิตนะคะ เครื่องสำอางอันดับหนึ่งนะของประเทศเกาหลีใต้ หก โรงงานและ หนึ่ง โรงพยาบาลศัลยกรรมนะคะ แล้วก็วันนี้ เอ่อ เราได้รางวัล เอ่อ ที่มีความน่าภูมิใจนะถึง สี่ รางวัลนะคะ ก็คือ เอ่อ รางวัล เอ่อ เจ้าของแบรนด์ผู้สร้างแรงบันดาลใจยอดเยี่ยมก็คือ เอ่อ ออนนี่ยุ้ยนะคะ แล้วก็มี เอ่อ
พี่เหมียวค่ะ
ค่ะ
ซี อี โอ พิมพ์พราวอเล็กซิสค่ะ เป็นผู้แทนจำหน่ายเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของไทยสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ
บี เอส ค่ะ
รางวัลที่วันนี้ที่มา
วันนี้ก็ก็เป็นผู้บริหารดีเด่นยอดเยี่ยมในเรื่องของของในการปรับเปลี่ยนบุคลิกลักษณะของคุณคุณหม่อมลูกปลา
ค่ะ เอ่อแบรนด์ ค่ะ
ตัวเนี้ยมดอยากจะบอกว่ามดตอบโจทย์เพราะมดกระโดดลงมาเล่นเองด้วย แล้วก็ได้รับโอกาสจากบอสเมียบอสยุ้ยบอสเอแล้วก็ได้รับเกียรติจากหม่อมลูกปลาที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ อยากจะบอกว่าถ้าใครนะอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเราอ่ะไม่ได้ขายฝัน แต่เราคิดว่าเราจะสร้างให้ทุกคนเนี่ยเติบโตไปกับเราจริง ๆ แล้วก็กระแสตอบรับตอนนี้ดีมาก
อืม
ดีมากค่ะ
ก็ขอ ให้ทุกคนที่อยากดูแลตัวเองเนาะเอ่อมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
คือ คือมันเป็น
แล้วก็อยากสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างมาอยู่กับครอบครัวของเรา
ใช่ๆ ใช่ๆคน คนที่มีน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเยอะหรือคนที่แบบ เนาะ แบบว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
คือใช่ใช่
อืม
ได้จริง เพราะตัวนี้ไม่ใช่ยา เปลี่ยนแปลงได้จริง
ใช่ค่ะ
เห็นผลลัพธ์เห็นแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกๆ ทุกๆคนในประเทศไทยเห็นแล้วว่า เอ่อ ตัวอย่างก็คือหม่อมลูกปลา ที่หม่อมลูกปลาเปลี่ยนแล้วนะคะ คุณก็เปลี่ยนได้ แล้วสร้างรายได้ไปกับการเปลี่ยนแปลงของเราเองนี่มันดีกว่า มันยั่งยืน มันยั่งยืนนะคะยุ้ยพูดอย่างงี้
ต้องค่ะ ลูกเล่นของอาหารเสริมนี้ชัดเจนนะคะ ไม่จำเป็นต้องคนที่มีรูปร่างอ้วนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่านี้คือพี่เหมียวชัดเจนว่า
อา
คนที่มีรูปร่างดีอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถดูแลได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องของระบบเลือดระบบฮอร์โมนเหมือนส่วนตัวนะคะ พี่เหมียวเป็นคนที่รูปร่างผอมอยู่แล้ว แต่ทานตัวนี้การันตีว่าผิวพรรณรูปร่างหน้าตาคือยิ่งยิ่งผ่องนะ นะคะ แล้วก็ดีกับระบบเลือด เมื่อระบบเลือดลมฮอร์โมนผู้หญิงดีอะค่ะ ทุกอย่างดีไปหมดสำหรับผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นพี่เหมียวมั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม บี เอส มากนะคะ
ค่ะวันนี้คุณจะทานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ คุณต้องเช็ค คุณต้องตรวจสอบ เพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก ฉะนั้นอยากให้ไปเช็ค ดับเบิลยู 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 ดอท อีโรม ดอท ซี โอ ดอท เค อาร์ นะคะ นี่คือโรงงานอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีนะคะ เราอยากฝากตรงนี้ค่ะ ความสำคัญที่สุดของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ overclaim ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ